ก็สิมาให้นวดอยู่นี่ก็บ่ได้แพ็คของส่งลูกค้าแล้ว
ปล่อยมือดูแม่
นวดไม่ได้หรอกลูกยายทำงานอยู่ ทำได้ก็ย่อย โอ้ย นี่เลยเหรอ ก็สิมาค่านวดอยู่นี่มันก็บ่ได้เฮ็ดงานแล้วมื้อนี้ แม่ มันยายก็บ่ได้เฮ็ดงานล่ะลูกก็สิมานวดให้แต่บักหลายนี่ยายสิจ้างหมอนวดมาให้ดอกเด้อ อ่ะพอพอ บัดนี้หมาใส่คนพี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮ็ดจังไดเอา
หรือมันอยากให้นวดแขนพุ่นหรือเปล่า
นวดแขนนี่บ่อ่ะอ่ะนวดแขนนี่ก็นวดอ่ะ เอาพอ โอ้ บ่ได้เฮ็ดระเบียบมื้อนี้ พอ ไว้ ไปจ้างหมอนวดแม่บ้าน
เจ้าลองแพ็คของดูล่ะมันสิเฮ็ดจั่งใด
มันสิบ่ได้ส่งของลูกฟ้าวฟ้าวฟ้าวหมดเวลาละ นั่งรอก่อน เดี๋ยวยายทำให้ เดี๋ยวยายแพ็คของให้ลูกค้าก่อน เดี๋ยวยายทำให้นะ โอเค โอเคไหม นะ เดี๋ยวยายนวดให้นะ ให้ยายส่งของก่อนนะ เนี่ย โอ้รู้เรื่องอยู่แต่ว่าหังบ่ยอม
อยู่ดากมันพุ่น แนวแปรอยู่ดากมัน
มันนั่งทับกันกับแม่เนี่ยบ่ติดดากหรอบ่ เนาะ เดี๋ยวยายแพ็คของส่งก่อน ลูกจักควบอยู่เว้ย แป๊บนึงลูกแป๊บนึง เออ ไป เอาแอร์ขึ้นมาเย็นไป
มันไปมันรู้เรื่องหรือมันเครียดอะ
เออ เดี๋ยวยายนวดให้ลูกแต่รู้สึกแต่ว่าสิปวดขาทุกคนตัวเนาะ คนก็ยังไปหาจ้างได้อยู่เด้
มันฟรีกับเจ้าแหล้ว